บอลมีกบาล เล่าขานตำนาน football รู้จริง
โอ้โห รู้จริงรู้ก่อน รู้ นี่ วันนี้เนี่ยนะ
ฮะ
ต้องบอกเลยนะว่าเป็นวันมหาวินาศ
ทุลักทุเลตุลักทุเลมากมาย
นะแล้วก็ ทุลักทุเลที่สุดนะเริ่มต้นจากเมื่อตอน
ครับ
สามโมงสี่สิบห้า
อืม
ไฟก็ไปไหม้ที่ชั้นเจ็ดนะฮะของศูนย์อาหารไม่ใช่บ้านผมบ้านผมมีเจ็ดชั้นที่ไหนหรอก
ที่บ้านพี่เหรอ
ก็ไฟไหม้ที่ชั้นเจ็ดเซ็นทรัลบางนา
ครับ
นะก็ปรากฏว่าสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กก็
โอ้โห
โอ้โหขยายผลกันใหญ่
ครับผม
ไอ้คนไม่เห็นควันก็บอกเห็น
อืม
นะเป็นอย่างนี้จริงๆพี่
นะฮะ
ส่วนไอ้คนเห็นควันก็
บอกว่าควันเยอะ
บอกว่าควันเยอะ
อืม
อ่าไอ้คนไม่เห็นก็บอกว่าไหม้ใหญ่แล้วปวดหัวแล้วก็คนที่ใช้ไอ้โทรศัพท์ไอ้แบล็คเบอร์รี่เนี่ย
อืม ครับ
ก็มีบีบี
เขาเรียกบอร์ดคาสต์
เขาเรียกว่าผู้ประสงค์อะไรนะประสงค์ดีแต่ไม่ประสงค์ออกนาม
แต่หวังร้าย อืม
เออหวังดีแต่ประสงค์ร้ายฮะ
ฮะ ครับ
ก็บอกว่าขณะนี้บางนาตราดเนี่ยทั้งเข้าทั้งออก
อืม
เนี่ยติดขัดมาก
อืม
ขาเข้าติดจนถึงบางปะกงแล้ว
อ่าแล้วแล้วขาออกอ่ะ
ใช่ไหม ขาออกนี่เขาบอกว่าไม่ต้องมาเลยคือติดเป็นแพยันพระโขนงเลยเรื่อยเปื่อย
แล้วฮะ เขาเรียกว่า over message
โอ้โหคือ แล้วก็โชคดีด้วยที่เกิดเหตุการณ์นี้เพราะไม่งั้นผมไม่ตื่น
ครับ พอ
นะฮะพี่โก้ก็รีบโทรมาเลยคุณผู้ชมบอกว่าเอ้ยแย่แล้วพี่มันเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้บางนา
<laughs> ครับ ฮะ ทำไงกันดี
นะมันจะต้องเหตุเหตุหนึ่งสองสามสี่ตอนนี้ผมทางด่วนอยู่ตรงนี้โอ้โหหางแถวยาวยืด
อืม ครับ
ผมก็ตั้งสติตื่นเสร็จเมาขี้ตาก็รีบบอกเลยพี่ต้องมาทางนี้นะต้องวิ่งมาวงหวงวงแหวนอะไรก็ว่าไปเรื่อยเปื่อย
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะสุดท้าย
มาถึงจนได้
ปรากฏมาถึงจนได้
แล้วเกิดอะไรขึ้นอีก
แต่มาถึงมาถึงแล้วคุณผู้ชมว่าว่าความ
ความซวยของเรา
ความ ความวินาศเนี่ยยังไม่หมดนะฮะปรากฏว่าก้อนเทปรายการนะฮะซึ่งอุตส่าห์นะฮะดรวรัตน์อินทสระเนี่ยเดินทางไปถึงจังหวัดชลบุรีครับ
ยังไม่หมด ฮะ ครับ
แล้วเราก็ได้ประชาสัมพันธ์ออกไปทั้งทางคมชัดลึกนะฮะทั้งทางทวิตเตอร์อะไร
ทุกทางแหละ อืม
มั่วซวยหมดแล้วเนี่ยว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะให้ชม
สุดยอด
ตามตำนานนะสุดยอดของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยท่านหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นโค้ชอยู่ใช่ไหมฮะ
สุดยอดตามตำนานคนหนึ่ง ครับ อืม ครับ
ก็คือคุณวิทยาลาหกุล
นั่น
นะซึ่งก็ให้สัมภาษณ์แบบถึงกึ๋น
เปิดใจเต็มเหนียว
เรียกว่าเปิดหมดคือใครล้มบอลบอกเลย
ออกชื่อมาเลย
ออกชื่อมาเลยเนี่ยที่มาสงสัยกันมาโอ้โหต้องไปจับสาบานวัดพระแก้วเนี่ย
ครับไม่ใช่นะไม่ใช่คนนี้นะ
นะ เออไม่ใช่ชุดนี้ใช่ไหมอีกชุดก่อนหน้านั้นใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดนี้ไม่ใช่ชุดนี้ชุดก่อนหน้านี้ฮะ
อ่าแต่ว่าเอาละที่ว่ามีปัญหาเรื่องล้มบอลเมอร์เดก้าเนี่ย
ฮะ ครับ
คุณวิทยาเราคุณบอกหมดเลย
อืม
ชื่ออะไร
อยู่ในใจผม
นะ นะใช่ไหม
<laughs> จริงๆอยู่ในเทปด้วยฮะแต่ว่าไม่รู้เราตุ๊ดตุ๊ดเปล่านะ
เออเมื่อคืนนี้พี่โก้ก็กระซิบไม่ฟังในรายการวิทยุไปแล้วแต่ว่าเออเราก็เดี๋ยวคำนวณอีกทีว่าจะโดนฟ้องนี่หนักไหม
ครับครับ โน่หนัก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 
ถ้าถ้าถ้าเอ่ยชื่อเขาเนี่ยนะ
หนักอืม
ก็ปรากฏนะฮะเตรียมทำมาอย่างดี football ท็อป
ครับ
สิบ ซึ่งก็ปกติจะต้องมีอยู่แล้ว
ครับ
ครับปรากฏว่า ไอ้ก้อน
ไอ้แผ่นที่เราเตรียมมา
แผ่นที่ว่านะครับ มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวได้ว่าเขียว วี สาม ปรากฏเครื่องไม่อ่าน
อย่างนี้ใช่ไหม อืม
นะสรุปวันนี้
ครับ
ก้อนของเราหายไปสองก้อน
ครับ
นะครับ เวลาก็เกินคือเวลาของเราเนี่ยมันเกิดเพิ่มมาเกือบสิบนาที
ไม่เป็นไร
นะซึ่งก็เดี๋ยวก็จะต้องมีเล่นตลกคาเฟ่ไปบ้างอะไรไปบ้างนะฮะแล้วก็
เต็มเหนียวฮะ เอาแต่คุณนิพนธ์อยู่ในสายแล้วครับ
อยู่ยัง
อยู่แล้วฮะ
อ้าวอยู่แล้วเหรออยู่แล้วมาเลย
วันนี้เราสัมภาษณ์คุณนิพนธ์บุญญามณีครับ
ฮะ
เป็นประธานสโมสรของสงขลา เอฟ ซี
ฮะ
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าทำไมเราถึงสนใจสงขลา เอฟ ซี ในวันนี้ครับ
ครับ
คุยกับคุณนิพนธ์ดีกว่าครับสวัสดีครับ
ครับผม
ท่านประธานนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านประธานครับ
ครับสวัสดีครับผมนิพนธ์บุญญามณีครับ
ครับดรวรัตน์
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
อินทสระกับพี่หนึ่งคงศักดิ์ฮิรันพฤกษ์ครับ ขอบคุณครับที่ให้โอกาส
ครับสวัสดีครับท่านดรครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม ก็แสดงความยินดีกับคุณนิพนธ์ด้วยครับ ด้านความสำเร็จของผู้ชมของทีมสงขลา เอฟ ซี ที่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับดิวิชั่นหนึ่งแต่ว่ายอดผู้ชมเนี่ย สามหมื่น มาสองนัดแล้วฮะ
อืม
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับกับสงขลา
ครับ
เอฟ ซี ครับ ท่านประธานนิพนธ์ฮะ
ก็ก็เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของพวกกับผมเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ฮะ
ว่าว่าแฟนบอลจะให้ความสนใจหรือว่า ให้การสนับสนุนสโมสรถึงขนาดนี้
ครับ
ฮะ
แต่ว่าเดิมเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่มากขนาดนี้ครับปีที่แล้วเนี่ยเล่นเนี่ยสนามตินยังเล่นไม่ได้เลยครับต้องไปเล่นต่างอำเภอคืออำเภอนาทวี
ครับ
อืม
ไปเล่นที่อำเภอนาทวีแล้วก็ปีนี้ก็ผมก็เข้ามาทำเดิมนี่น้องชายคุณนวพลเขาเป็นคนจัดการอยู่ทั้งหมด
ครับ
ทีนี้พอว่าดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยมันเข้มข้นขึ้น
อืม
ก็นวพลก็บอกว่าเอ๊ะน่าจะมาช่วยกันทำ football
ครับ
ก็ก็เลยมาช่วยเริ่มแรกก็เอาชลบุรีเนี่ยแหละครับมามาอุ่นเครื่อง ตอนตอนหลังจากที่มีการเพลย์ออฟกับทบอะไรแล้วช่วงนั้นสงขลาเอฟซีก็ได้อันดับสี่นะฮะต้องไปเพลย์ออฟเพื่อขึ้นไทยลีก
อืม
ครับ
ฮะ
ปรากฏว่าไม่ผ่านในในชั้นเพลย์ออฟนะฮะ
ฮะ
ก็ก็เลยมาเริ่มทำช่วงนั้นแล้วก็ช่วงหลังก็บอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเอากลับจากนาทวีมาทำที่สนามตินสุรานนท์ที่สงขลานั่นแหละก็ก็ลองดูซิเชิญเชิญชลบุรีมาอุ่นเครื่องดู
ฮะ
ซึ่งในนัดอุ่นเครื่องกับชลบุรีเนี่ยเก็บค่าผ่านประตูได้แสนห้าหมื่นกว่าบาทนะฮะ
อืมนี่ขนาดอุ่น
ครับ
ในเริ่มเริ่มต้น
เครื่องนะ
อืม
อืม
ก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ย
ฮะ
ก็ดูความพร้อมของทีมก็นึกว่าเอ๊ะคนสงขลาก็ดูบอลนะ
ครับ
เออไม่ใช่ว่าไม่ดูเมื่อเพราะเมื่อก่อนมีการบอกว่าเก็บได้เจ็ดพันกว่าบาท
อืม
อืม
นะฮะ
อืม
เออมันก็น้อยมากไปไปจัดที่นาทวีซึ่งในอำเภอนาทวีอำเภอจะนะอำเภอเทพาเนี่ยสี่อำเภอนี้เนี่ยเป็นคนเป็น พี่น้องประชาชนชอบดู football นะ
ครับ
ครับ
ก็ไปจัดที่นู่นเก็บได้สามหมื่นกว่าบาทก็เลยไปจัดกันทางโน้นนะครับ
ครับ
อืม
ทีนี้พอมาเริ่มจัดที่สงขลาเนี่ยก็คนเริ่มดูมากขึ้นแล้วพอเปิดนัดเปิดสนามคนก็มากขึ้นมากขึ้นทุกนัดนะฮะ
ครับ
อืม
คนมากขึ้นทุกนัดก็ ก็ผมเข้าใจว่าเราอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์การทำทีมด้วยแล้วก็โค้ชโย่งก็มาทำเป็นเป็นปีแรกด้วยนะฮะ
โค้ชโย่งนี่คือวรวุฒิศรีมะคะนะฮะอดีตกองหน้าทีมชาติไทย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็โย่งเขาก็เป็นคนสงขลาเป็นเด็กสงขลาเอง
ครับ
แล้วก็มาทำกันเต็มที่แล้วก็อาจจะเป็นสไตล์การนำ football ที่ที่อาจจะเอ่อ เร้าใจ คนดูคนชมหน่อยนะครับ
ครับ
สไตล์ของโย่งก็ทำบอลอย่างนั้นแล้วก็ ก็ คนนัดคนเพิ่มขึ้นทุกนัดนะครับ
ครับ
คนเพิ่มขึ้นทุกนัดจนกระทั่งช่วงแรกๆเนี่ยประมาณสักหมื่นคนก็เรียกว่าเยอะแล้วนะฮะแต่ว่าเพิ่มขึ้นมาจนกระทั่งหลังสุดที่ที่มากที่สุดเนี่ยก็คือนัดที่มาเจอกับบุรีรัมย์เนี่ยฮะสาม
ครับ
ฮะ
หมื่นเจ็ดพันกว่าคน
ฮะ
สนามนี้จริงๆจุได้แค่
สามหมื่นหกพันกว่าคนก็ถือว่าเต็มที่ เดิมเนี่ยวันนั้นเนี่ย เป็นครั้งแรกที่ที่มีการขายบัตร football ล่วงหน้า
ครับ
แล้วมาซื้อกันทุกวันแล้วก็วันละเป็นพันหลายพันใบบางวันเนี่ยสองสามพันใบ
ครับ
อืม
ก็ตกใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ในที่สุดเนี่ยก็ถามว่าสนามตินเนี่ยจุได้เท่าไหร่เขาก็บอกว่าถ้าที่จริงมันไม่ควรเกินสักสองหมื่นเก้าถึงสามหมื่นเต็มที่ก็ก็
อืม อืม
ฮะ
ก็เลยเซฟเอาไว้บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็พิมพ์แค่สามหมื่นพอ
อืม
ฮะ
เนี่ยคือ
แล้วก็ตอนหลังก่อนหนึ่งอาทิตย์เนี่ยบัตรมันหมดนะฮะ
คือกำลังจะถามท่านประธานพอดีครับว่าสนามตินสุรานนท์เนี่ยจุได้แค่ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ตามข่าวนะครับ
นะสองหมื่นห้าสองหมื่นเก้าประมาณประมาณสองหมื่นเก้าพันนะฮะสองหมื่นแปดพันสองหมื่นเก้าก็ก็พิมพ์บัตรขนาดนี้ครับ
แต่ว่าตอนนี้คนเข้าไปถึง สามหมื่น ฮะความปลอดภัยเป็นยังไงครับ
แต่วัน วันนั้นเนี่ยก็เลยต้องตัดสินใจก็ก็ถ้าถามว่ามีก็ตอนหลังก็ คนมันเข้ามาเยอะอะฮะไม่มีบัตรขายก็ต้องเปิดประตูครับ
อืม
อืม
ก็ต้องต้องยอมผิดกฎที่จริงมันผิดกฎนะฮะ
อืม
อืม
ทีนี้ก็กลัวจะก็กลัวว่าคนที่ไม่ได้เข้าบัตรเนี่ยคนที่ไม่ได้เข้าประตูจะก่อ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวมีปัญหา
มีปัญหาครับเพราะว่าเริ่มแสดงอารมณ์อาจจะมีเขย่าประตูอะไรแล้วเริ่มมีปัญหากับคนเข้าประตูวันนั้นก็ให้เข้า
อืม
ทีนี้จะมีบัตรเด็กอยู่บัตรเด็กอยู่ที่ที่ที่ประมาณทางสโมสรเนี่ยจะไม่เก็บค่าผ่านประตูนะครับ
ครับ
อ่าประมาณอยู่สักงวดนึงก็ ไอ้นัดนึงก็ประมาณสักพันห้าถึงสองพันใบตรงนี้เป็นบัตรที่คือเด็กดูตัวเล็กถ้าถ้าไม่เกินประถมหกนี่ก็จะไม่เก็บค่าผ่านประตู
ครับ
ก็มีอยู่ประมาณสักพันห้าถึงสองพัน ทีนี้วันนั้นนี่ปรากฏว่าในสนามเนี่ยมันยืนเลยอะ
อืม
อืม
มันไม่ไม่นั่งมันยืนกันเต็มหมดเลยไม่มีที่เนี่ยใครลุกก็ไม่มีที่นั่งเลยครับวันนั้นใครไปห้องน้ำ
ก็ลุกเสียม้า
ที่เข้าไปไหนเนี่ยเสียม้าเลยครับ
ฮะ
ฮะ
แน่นมากวันนั้นเนี่ย
ฮะ
ก็ก็ก็โดยสถิติก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม
ท่านประธานฮะท่านประธานวิเคราะห์เอ่อยังไงฮะว่าคืออยู่ดีๆเนี่ยผู้คนอยู่ดีๆมาจากไหน
โดยโดย ผมผมเข้าใจว่ามัน
จากเดิมที่ไม่เคยมาดูเนี่ยอยู่ดีเขาออกจากบ้านมาเนี่ยมันต้องมีเหตุผลน่ะ
อืม มันต้องมีปัจจัยอะไร
ผมคิดว่า
เออฮะ
สักอย่างหนึ่งฮะ
บอลบอลมันสนุกขึ้นนะฮะบอลมันสนุก
อืม
เล่นบอลเนี่ยสนุกขึ้นแล้วก็ตอนหลังเนี่ย football เล่นกันสนุกแพ้ชนะเนี่ย
ฮะ
เริ่มแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเอ๊ะพอมีแพ้ไปครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะบอลแพ้ครั้งหนึ่งครั้งแรกบอลแพ้
ฮะ
พอแพ้ผมนึกว่าจะไม่มีคนดูแล้วนะพอนัดหน้าเนี่ย
ครับ
กลับว่าคนมามากขึ้นกว่าอีก
อืม อืม
เอ่อผมก็คิดว่าเรื่องเรื่องบอลเนี่ยพอมาดูแล้วมันสนุกอะครับมันเป็นคล้ายๆกับเป็น
ครับ
entertain หรือเป็นการพักผ่อนบังเอิญว่าชายหาดสมิหลาเนี่ยมันก็สถาน ที่ตั้งของสนามติณสูลานนท์เนี่ยมันมันอยู่บริเวณชายหาดสมิหลานะครับ
อืม
อืม
เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนก็จะมานั่งพักผ่อนอยู่บริเวณชายหาดอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้อันนี้ไม่ใช่เป็นปัจจัยหลัก แต่ว่าปัจจัยหลักก็คือว่าผมเข้าใจว่าช่วงหลังเนี่ย
อืม
football เล่นแล้วก็คนเล้าใจแล้วก็คนก็ชอบแล้วปากต่อปาก
อืม
เดิมเนี่ยคนสงขลาเนี่ยเคยเคยเคยชอบดู football กันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
เอ่อจะสังเกตเห็นได้ว่านัก football ทีมชาติเนี่ยไปจากสงขลาเยอะเมื่อยุคก่อนหน้านั้น
ครับ
สมพงษ์วัฒนาก็ดีบุญภพประพฤกษ์ก็ดี วรวุฒิศรีมะคะหลายต่อหลายคนนะครับเมื่อก่อนนั้นเป็นคนสงขลามาก
ฮะ ฮะ
ครับ
โดยพื้นฐานเนี่ยก็ชอบกีฬา football อยู่แล้ว
ฮะ
เพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันไม่มีทัวร์นาเมนต์ที่ที่ทำให้น่าดูหรือว่าเกิดความเร้าใจในเชิงกีฬา football
อืม
ช่วงหลังพอบอลสนุกเนี่ยผมเคยทำ football ตอนที่ตอนที่ผมเริ่มเริ่มเริ่มเป็นจาก football ประชาธิปัตย์ครับเมื่อก่อนเคยได้ยินนะฮะ
ครับ
ครับ
เวลานัดชิงชนะเลิศเนี่ยคนจะเต็มอย่างนี้นะเต็มสนามตินแต่ว่ามันเต็มเพียงนัดเดียวคือนัดชิงชนะเลิศเท่านั้น
อืม ครับ
ก่อนก่อนนัดชิงเนี่ยรอบธรรมดาจะไม่มีคนชมเหมือนกันอย่างนี้ฮะแต่ว่าพอนัดชิงเนี่ยคนจะเข้ามาเยอะ
อืม
แสดงว่าถ้าหากว่าบอล football มีมีความเข้มข้นหรือมีความสนุกเนี่ยคนจะชอบดู
ฮะ
football สไตล์นี้ครับ
ครับ
ถ้าท่านประธานคิดว่าอิทธิพลความเอ่อเกิดจากความสำเร็จนะฮะของไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย
ครับ
จาก
ส่งผลไปไหม
จากไม่จากทีมดังๆเนี่ย
มีส่วนครับมีส่วนครับอันนี้
ครับ
นะฮะตรงนี้ส่งผลไหมฮะ
อันนี้มีส่วนการถ่ายทอด football แต่ละนัดเนี่ยของไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีส่วนครับ
ฮะ ฮะ
อืม
อืม
เอ่อมันทำให้ football เอ่อมีความน่าดูมากขึ้นไม่ว่าเราจะยอมให้นัก
อืม
football ต่างชาติมาเล่นบ้างในมากขึ้นนะฮะ
ฮะ
เอ่อหนึ่งเนี่ยมันอาจจะทำให้เกมเกมเนี่ยมีความน่าดูมากขึ้นในแต่ละนัด
ครับ
ครับ
เอ่อแต่ว่าเราอาจจะเสียบางอย่างไปที่โอกาสเอ่อเด็กไทยเราจะได้ลงอะไรน้อยลงแต่ว่ามันทำให้
อืม
football เนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น
ครับ
ครับ
และเทคเทคนิคต่างๆซึ่งซึ่งซึ่ง ต่างชาติก็มีแฟนบอลก็ได้เห็นมากขึ้น
อืม
เช่นเช่นสงขลาเนี่ยคนที่เป็นขวัญใจมากที่สุดในขณะนี้ก็ก็คือซันโตส
อืม
อืม
ซันโตสเนี่ยเป็นผู้ยิงประตูสูงสุดของของดิวิชั่นหนึ่งอยู่ในขณะนี้
ใน
ครับ
คือสิบสามประตู
ขณะนี้อืมฮะ
เด็กชอบลีลาแซมบ้าครับ
อืม
เยาวชนเนี่ยชอบมากนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้ามาเนี่ยต้องเรียกว่าเหมือนกับเหมือนกับของเราที่ชอบนักดนตรีเกาหลีนักร้องเกาหลีทำนองนั้นนะครับ
อืม